สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเรือรบขนาดใหญ่ที่มีความยาวมากกว่า ห้าพัน เมตรลำนี้ มีพลังการต่อสู้ที่เหนือกว่ายานแม่ของสหพันธรัฐโต้หลัว กล่าวในหนึ่งเมื่อกองเรือของโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง มาถึงครั้งแรก ทุกสิ่งที่ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรพูดนั้น ไม่ใช่ภัยคุกคาม หากสงครามเริ่มต้นขึ้นจริงๆ กองเรือที่สี่อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาจริงๆ นี่คือเทคโนโลยีล่าสุดของโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง เรือรบเหล่านี้มีลักษณะอย่างไร ที่ดูเหมือนสัตว์วิญญาณขนาดยักษ์ และช่วงเวลาต่อมาฉากที่ทำให้ผู้บัญชาการกองเรือที่สี่ตกใจมากยิ่งขึ้น ก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของเรือรบอสูรเทพ ศูนย์กลางของเรือรบหลายสิบลำ แสงสีเงินสว่างขึ้นทีละลำจากนั้น เรือรบระบบนิเวศอื่นๆที่อยู่รอบๆ ก็มีจุดแสงสีเงินราวกับว่ามีโครงร่างแผนที่ดาวอยู่ในอวกาศ จุดแสงสีเงินเหล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว วาดเส้นแสงสีเงินในอากาศ แสงสีเงินไม่เพียงแต่ปกคลุมเรือรบระบบนิเวศทั้งหมดเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมภารกิจเรือรบของหลานเซียนอยู่ด้วย แสงสีเงินหายไปในพริบตาและในช่วงเวลาต่อมา เรือรบทั้งหมดก็หายไป นี่คือการกระโดดข้ามอวกาศทันใดนั้น ม่านตาของหลิวจินยี่ก็หดตัวลง และผู้บังคับบัญชากองเรือที่สี่ที่อยู่โดยรอบก็เงียบงันมาก แน่นอนว่าพวกเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร การกระโดดข้ามอวกาศยังเป็นหนึ่งในทิศทางหลักของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของสหพันธรัฐโต้หลัว แต่ทว่ามันยากเกินไปสำหรับวัตถุขนาดใหญ่เช่นนี้ ที่จะกระโดดข้ามไปในอวกาศจนถึงขณะนี้ สิ่งนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขและพัฒนา โดยพื้นฐานแล้วการเคลื่อนย้ายมวลสารในอวกาศนั้นเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเสถียร แต่การเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเรือรบนั้นต้องใช้พลังงานที่เกิดจากธาตุอวกาศมากเกินไปในปัจจุบัน การใช้พลังงานที่ดีที่สุดในพื้นที่นี้ก็คือคริสตัลกงหยวน แต่คริสตัลกงหยวนมีราคาแพงเกินไปและไม่มีช่องทางในการรับมันดังนั้น การวิจัยของสหพันธรัฐโต้หลัวในพื้นที่นี้จึงตกอยู่ในคอขวด ผู้บัญชาการกองเรือที่สี่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะได้เห็นฉากนี้ในกองเรือโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังในวันนี้ แม้ว่าเรือรบราชามังกรดำตาสีทองหรือว่าอสูรเทพจะไม่ใหญ่เท่ากับยานแม่ แต่ก็มีความยาวมากกว่า ห้าพัน เมตร ซึ่งใหญ่กว่าเรือระดับราชามังกรทั่วไปมาก มันสามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้เช่นนี้ เราสามารถจินตนาการได้ว่าความสามารถในการเคลื่อนย้ายมวลสารนี้ทรงพลังเพียงใด หากเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้กับกองเรือของสหพันธรัฐ กองเรือของสหพันธรัฐก็จะสามารถทำการเคลื่อนย้ายที่คล้ายกันได้ ความสามารถในการกระโดดข้ามอวกาศหมายความว่าเรือรบที่ทรงพลังเหล่านี้อาจปรากฏได้ทุกที่ทุกเวลาและความยืดหยุ่นของพวกมัน ก็ไม่เป็นอย่างที่เป็นไปได้ในปัจจุบันอย่างแน่นอน กองเรือของสหพันธรัฐเทียบไม่ได้ เหตุผลสำคัญที่สุดว่าทำไมอาณาจักรทับทิมแดงถึงจัดการได้ยากก็คือมันสามารถกระโดดข้ามอวกาศได้ ดวงตาของถังเหยาตงก็มืดมนเช่นกันและเขาไม่คิดว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น เขาไม่รู้ว่าเทคโนโลยีของสำนักถังและโรงเรียนซือไดเคอร์พัฒนาไปมากขนาดนี้ เจ้าพูดถูกหลิวจินยี่ถอนหายใจเข้ายาวและถอนหายใจเบาๆ เราไม่ควรยืนหยัดที่จะต่อสู้กับโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง พวกเขาคือกษัตริย์ที่ไม่ได้รับการสวมมงกุฎที่แท้จริงของสหพันธรัฐ รัฐสภาจะยังคงเปลี่ยนแปลง แต่ความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ก็ยังคงอยู่ตลอดไปใช่แล้ว มีเพียงสถาบันการศึกษาโรงเรียนซือไดเคอร์เท่านั้นที่มีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจริงๆ โปรดคิดว่าเราจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับกองทัพฟังได้อย่างไร ดวงตาของเขาขยับเล็กน้อย และหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่า ส่งภาพสุดท้าย รวมทั้งภาพการระเบิดของดาวเคราะห์และการกระโดดข้ามอวกาศกลับไปยังสหพันธรัฐ โดยบอกว่าพวกเราไร้พลังและไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ภายใต้การคุ้มกันของโรงเรียนซือไดเคอร์ และกองเรือของสำนักถัง เราจะปล่อยให้พวกกาแล็กซี่ม้ามังกรผ่านไป ปล่อยให้รัฐสภาและกองเรือของสหพันธรัฐคิดว่าจะแก้ไขอย่างไรต่อไปเถอะ เอาละตกลง ถังเหยาตงทำความเคารพทางทหาร มุมปากของหลิวจินยี่กระตุกไม่ต้องมากพิธีออกไปได้แล้ว ถังเหยาตงหัวเราะ ตกลงตกลง แล้วข้าจะเลี้ยงท่านด้วยเครื่องดื่มทีหลัง ข้าจะชดใช้ให้กับท่าน ในเวลานี้ในเรือรบของหลานเซนโย เขารู้สึกถึงความผันผวนของการส่งผ่านอวกาศที่รุนแรงในโลกภายนอก เขาก็เข้าใจทันทีว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ในการกระโดดข้ามอวกาศ หลานเซนยูมีความสามารถคุณลักษณะอวกาศและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังของอวกาศสามารถพูดได้ว่าดีทีเดียวและดีกว่าใครๆท้ายสุดแล้วตอนนี้เขาได้มาถึงระดับของเทพเจ้าที่แท้จริงแล้ว เขาไม่รู้ว่าการเคลื่อนย้ายระยะไกลของอาณาจักรทับทิมแดงก่อนหน้านี้นั้นดำเนินการอย่างไรเนื่องจากพลังงานของมิติอาณาจักรทับทิมแดงในเวลานั้นทรงพลังมากจนห่อหุ้มแกนพลังงานทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการเคลื่อนย้ายมวลสาร แต่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการถ่ายทอดของกองเรือระบบนิเวศอย่างชัดเจนในเวลานี้เขาเต็มไปด้วยความชื่นชมมันช่างชาญฉลาดมากด้วยเรือรบของอสูรเทพตี้เถียนเป็นแกนกลางพลังงานอวกาศที่ปล่อยออกมาจากเรือรบทุกลำนั้นเทียบเท่ากับโครงร่างของการเคลื่อนย้ายมวลสารขนาดใหญ่ในอวกาศ เรือรบระบบเชิงนิเวศเหล่านี้อาศัยคุณสมบัติที่เหนือกว่าและพลังงานอวกาศที่เพียงพอต่อการใช้งาน ใช้พลังงานของศูนย์การเคลื่อนย้ายมวลอวกาศเพื่อดำเนินการการวางตำแหน่งและเคลื่อนย้ายมวลสารใช่นี่คือการส่งตำแหน่งนั่นคือมาถึงจุดพิกัดอื่นอย่างรวดเร็วเมื่อมีพิกัดระยะการเคลื่อนย้ายมวลสารอาจจะไม่ไกลเท่ากับอาณาจักรทับทิมแดงที่ทำแต่มันก็ใกล้เคียงกันอย่างแน่นอนไม่น่าแปลกใจที่พวกเขารีบเร่งเพื่อแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาอันสั้นนี้หรานเซียนโหยรักเรือรบราชามังกรดำตาสีทองขนาดใหญ่จริงๆสิ่งนี้ถูกทิ้งไว้ให้เขาโดยราชาอสูรเทพตี้เถียนและมันเป็นเรือรบระบบนิเวศที่ทันสมัยที่สุด ตามที่คาดไว้ของโรงเรียนซือไดเคอร์ปัญหาได้รับการแก้ไขทันทีในเวลานี้ชาวทะเลสีน้ำเงินทั้งหมดบนเรือรบขนส่งก็ตกตะลึงเช่นกัน แต่เมื่อเห็นว่าปราดมังกรทองสงบและสงบเพียงใดในฐานะผู้นำพวกเขาก็ยังคงสงบเหมือนเดิม แม้ว่าเจียหลินจะประหลาดใจแต่เธอก็ไม่ได้ถามอะไรและเพียงแค่ติดตามหลานเซียนหยูไปอย่างเงียบๆเอาละตอนนี้เราจะไปที่ดาวโต้หลัวพร้อมกับกองเรือของสหพันธรัฐโต้หลัวเมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งพวกเขาอยู่ในสนามดาวที่พวกเขาไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วพวกเขาจำเป็นต้องแสดงตำแหน่งสนามดาวเพื่อที่จะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ในเวลานี้กองเรือระบบนิเวศได้ส่งพิกัดปัจจุบันแน่นอนว่าการกระโดดข้ามอวกาศของพวกเขาในครั้งนี้ค่อนข้างไกลเพื่อที่จะไปให้ถึงระยะไกลพวกเขามักจะต้องบินอย่างเต็มกำลังเป็นเวลาสามวันและผ่านรูหนอนด้วยวิธีนี้แม้ว่าพวกเขาจะบินต่อไปพวกเขาก็จะสามารถไปถึงดาวเคราะห์โต้หลัวได้ภายในเวลาไม่เกินสามวันการกระโดดข้ามอวกาศใช้พลังงานมากดังนั้น กองเรือระบบนิเวศจึงไม่ได้กระโดดครั้งที่สอง หลานเซียนโยรังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ริเริ่มที่จะติดต่อกับกองเรือระบบนิเวศท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ เขาเป็นทูตที่เป็นตัวแทนของสหพันธรัฐม้ามังกรเมื่อเขาไปถึงสหพันธรัฐโต้หลัวย่อมมีโอกาสมากมายอย่างแน่นอน บนเรือรบของราชามังกรดำตาสีทองถังเหรนมองไปที่หลิงจือเฉินปรมาจารย์สาราเทพสมุทรและพูดว่าเจ้าก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่มาก เขาตกใจมากเมื่อปืนหลักของเรือรบอสูรเทพตี้เถียนถูกยิงออกมาเมื่ออยู่ในเรือรบเขารู้สึกได้มากขึ้นว่าพลังการยิงของปืนใหญ่นั้นน่ากลัวเพียงใด นี่ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาตามสถานการณ์ ของเรือรบอสูรเทพตี้เถียนเท่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนาอาวุธโจมตีระดับนี้ให้สำเร็จโดยไม่มีเวลาเพียงพอ เห็นได้ชัดว่านี่คืออาวุธที่สำนักถังและโรงเรียนซือไดเคอร์ เคยวิจัยมานานแล้วและนี่คือระดับของอาวุธขั้นสูงสุดอย่างแน่นอน ในแง่ของพลังทำลายล้างเขาเกรงว่าไม่มีอาวุธใดในสหพันธรัฐโต้หลัวที่จะเทียบเคียงได้สิ่งนี้อดไม่ได้ที่จะทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้วเมื่อหลิงจือเฉินใช้ตัวเองเป็นปืนใหญ่เพื่อโจมตีมิติห้วงลึกอย่างครอบงำ เธอถึงกับเผาร่างกายของตัวเองและเธอก็ไม่เคยลังเลเลย หลายปีผ่านไปและเวลาเปลี่ยนไป แต่ตัวตนของเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง เธอยังคงมีใจแน่วแน่ต่อการผลิตปืนใหญ่อันทรงพลัง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับอดีตพลังของการยิงปืนใหญ่นี้ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด หากเคยมีการยิงปืนใหญ่เช่นนี้ในสมัยนั้นโดยไม่คำนึงถึงความทนทานของดาวเคราะห์บ้านเกิดเขาเกรงว่ากระสุนนัดเดียวสามารถทำลายมิติห้วงลึกได้ให้คนพวกนั้นจะต้องให้พวกมันรู้ซะบ้างว่าพวกเราไม่ใช่แค่สถาบันการศึกษาที่อยู่ไปวันๆบนดาวบ้านเกิดเท่านั้นไอ้สารเลวพวกนั้นจะรังแกคนที่อ่อนแอและเกรงกลัวผู้แข็งแกร่งกองเรือที่สี่ไม่ได้ขัดขวางเราถ้าเราไม่ทำเช่นนี้พวกเขาอาจจะเดือดร้อนมากเมื่อพวกเขากลับไป ข้าแค่อยากจะบอกให้พวกเขารู้ว่า กองเรือของสหพันธรัฐไม่มีอะไรเลยสำหรับเรา ตกลงตกลงเจ้าชนะแล้ว ถังเหรินรู้สึกหมดหนทางหลิงจือเฉินกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าเวลามีการเปลี่ยนแปลงและไม่ใช่ยุคที่มีความเข้มแข็งของแต่ละบุคคล กำหนดทุกสิ่งอีกต่อไป การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เราสามารถควบคุมกองกำลังที่ทรงพลังมากขึ้น เราไม่เคยกลัวสหพันธรัฐม้ามังกรพวกเขามีบุคคลที่แข็งแกร่งมากมายอะไรจะเกิดขึ้นกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตราบใดที่พวกเขาให้โอกาสข้าเพียงพอข้าจะสามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งระดับเทพขั้นสุดยอดได้หลายร้อยคน มุมปากของถังเหรินกระตุกดังนั้นเจ้าก็ยังมีอีกมากใช่ไหมในอาวุธที่ทรงพลังขนาดใหญ่นี้หลิงจือเฉินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความประหลาดใจว่าเจ้ารู้ได้อย่างไร ถังเหรินมองดูเธออย่างตกตะลึงและคิดในใจว่าก็ที่เจ้าบอกข้ามาเมื่อกี้ข้าก็เดาได้หมดแล้ว ไม่ไม่เจ้าคิดมากเกินไปหลิงเจอเฉินรีบปกปิดมันแต่จากความเข้าใจของถังโอเหรนในตัวเธอเธอจึงมีอาวุธที่ทรงพลังและมีมากกว่าที่เขาเห็นแน่ๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งเทคโนโลยีนำทางวิญญาณร่วมสมัยของสหพันธรัฐโต้หลัวอย่างแท้จริง และเป็นผู้ประดิษฐ์แกนกลางการไหลเวียนไปข้างหน้าอาจกล่าวได้ว่าเพราะสิ่งประดิษฐ์ของหลิงจือเฉินที่ทำให้มนุษย์มีโอกาสได้สำรวจอวกาศระหว่างดวงดาวและมีการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมากในปัจจุบัน พลังงานเกือบทั้งหมดของสหพันธรัฐโต้หลัว มาจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแกนกลางแรงหมุนเวียนไปข้างหน้า เมื่อหมื่นปีก่อนปรมาจารย์สาราเทพสมุทรเป็นคนบ้าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากมากที่จะจินตนาการว่าวันนี้เธอทำการวิจัยเสร็จแล้วไปมากมายขนาดไหนถังเหรินมองไปที่เธอและเธอก็พูดขึ้นว่าข้ารู้เราควรจะเรียกเขามาในตอนนี้ดีไหม อย่าพึ่งเลยการเดินทางไปสหพันธรัฐครั้งนี้อาจจะไม่ราบรื่นนักตกลงตกลงข้าไม่เชื่อว่าพวกเขาจะกล้าสร้างปัญหาอะไรได้อีก ดวงตาของหลิงเจือเฉินเต็มไปด้วยแสงเย็นชา เจ้าอย่าเพิ่งทำอะไรหุนหันพลันแล่น ถังเหรินพูดอย่างช่วยไม่ได้หลิงเจือเฉินพูดด้วยความโกรธว่าเมื่อไหร่กันที่เจ้าอ่อนแอเช่นนี้เจ้าจะทนให้ลูกชายของเจ้าถูกรังแกได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าเป็นคนแบบนี้แล้วงั้นเหรอ ถังเหรินหัวเราะทันที ข้าแก่แล้วข้าแก่แล้วจริงๆระวังตัวด้วยหลิงเจือเฉินพูดด้วยความโกรธว่าใครที่ควรจะระวังตัวเจ้าหรือข้า ถังเหรินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ถ้าเจ้าต้องการที่จะควบคุมพวกเขาข้าก็ช่วยไม่ได้เราควรทำอย่างไรดี หลิงเจือเฉินพูดอย่างเย็นชาคราวนี้คนพวกนั้นที่แหกกฎก่อนแล้วสภาจะดำรงอยู่ไปทำไมถ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังข้าไม่ค่อยสนใจการเมืองแต่ฝ่ายทหารจำเป็นต้องมีการปฏิรูปถังเหรินหลีตาลงและเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร หลี่เจือเฉิงพูดว่าเจ้าอยากจะกลับไปพร้อมกับข้าไหมถึงแม้ว่าเจ้าจะหายไปนานแล้วแต่เจ้าก็ยังควรมีอิทธิพลอยู่บ้าง ถังเหรินกล่าวว่าสำหรับตอนนี้ข้าสามารถทำได้ดังที่เจ้าพูดพวกเขารังแกลูกข้าข้าต้องแสดงอะไรให้พวกเขาเห็นบ้างไม่อย่างนั้นพวกเขาจะหาว่าข้าอ่อนแอและพวกเขาจะรังแกข้าอยู่เสมอ หลิงจือเฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่าเอาละเอาละถ้าอย่างนั้นเจ้าวางแผนที่จะปรากฏตัวในฐานะผู้นำของสำนักถังหรือในฐานะปรมาจารย์สาราเทพสมุทรหรือเจ้าจะปรากฏตัวในฐานะทั้งสองของผู้นำสถาบันเลยก็ได้ ข้าก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันถังเหรินยักไหล่หลิงจือเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าควรใช้ตัวตนของเจ้าจากสถาบันการศึกษาไม่ว่ายังไงเจ้ายังคงเป็นอาจารย์ผู้รอบรู้ของสถาบันการศึกษาเดิมทีข้ามาจากสำนักถังดังนั้นข้าจะเป็นผู้นำสำนักถังสักสองสามวัน กูเย่นายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าจากนั้นข้าก็จะไปที่หอจิตวิญญาณเช่นกันข้าเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ปฏิเสธข้า ข้าสามารถนำสิ่งใหม่ๆมาสู่หอจิตวิญญาณได้เหมือนกัน ดีมากถังหลินพยักหน้า เขารู้จักกูเย่นาเป็นอย่างดีแม้ว่าเธอจะไม่ได้พูดอะไรเลยคนที่กลั่นแกล้งลูกชายของเธอคงทำให้เธอโกรธมากมากกว่าถูกรังแกด้วยตัวของเธอเองกลุ่มผู้มีอำนาจจากสำนักถังและโรงเรียนซือไดเคอร์พวกเขาก็เคยเป็นแบบนี้นั่นคือการเป็นผู้ตัดสินองค์กรที่ทรงพลังที่สุดทั้งสามแห่งในทวีปโต้หลัวได้จริงๆสามวันต่อมากองเรือระบบนิเวศได้เพิ่มผู้คนจากกองเรือภารกิจสหพันธรัฐโต้หลัวซึ่งกำลังเข้ามาใกล้ในระหว่างการบินพวกเขาได้พบกับกองเรือของสหพันธรัฐอีกสองลำแต่ไม่มีใครกล้าหยุดพวกเขาเมื่อใกล้ถึงสหพันธรัฐโต้หลัวเรือรบที่คุ้มกันหลานเซียนหยูบินไปทางดาวโต้หลัวเรือรบทั้งสองลำเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและค่อยๆร่อนลงสู่พื้นสถานที่ที่เรือรบลงจอดไม่ใช่ฐานทัพทหารในเมืองหมิงตูซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหพันธรัฐโต้หลัวแต่เป็นฐานทัพของสหพันธรัฐโต้หลัวใกล้กับเมืองซือไหลเคอร์ ฐานทัพสหพันธรัฐโต้หลัวอยู่ภายใต้เขตอำนาจโดยตรงของสหพันธรัฐโต้หลัวและอยู่ติดกับป่าใหญ่ชิงโตแม้ว่าป่าใหญ่ชิงโตในปัจจุบันจะเทียบไม่ได้กับสมัยโบราณแต่ก็ยังฟื้นคืนความมีชีวิตชีวาได้มากมายผ่านการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสัตว์วิญญาณอยู่ในป่าใหญ่ชิงโต สัตว์วิญญาณทั้งหมดได้ย้ายไปที่ดาวเซนหลัวและดาวเอลแล้ว เรือรบทั้งสองลำลงสู่พื้นอย่างช้าๆข้างนอกมีคนมากมายมาทักทายพวกเขา มีคนมาทักทายรวมทั้งรัฐมนตรีกระทรวงทหารด้วย ลี่ชื่อเฉินกระซิบกับหลงชื่อเฉินและถังอูเหรนตอนนี้พวกเขาเริ่มตื่นตระหนกแล้วที่เราทำอะไรก่อนหน้านี้ไป หลิงจือเฉินพูดอย่างใจเย็นในเวลานี้ในบริเวณเทียบท่าของเรือรบฐานทัพทหารสหพันธรัฐโต้หลัวเจ้าหน้าที่ทหารอาวุโสหลายคนพร้อมด้วยนายพลสีดาวบนบานำนายทหารและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลจำนวนมากกำลังรออย่างเงียบๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทหารยืนอยู่ด้านหน้าในเวลานี้เขายังคงดูสงบมากเมื่อมองจากภายนอกมีเพียงแต่เขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาสงบจริงอยู่ข้างในหรือไม่ โรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดไว้ และพวกเขาก็เข้ามาแทรกแซงกิจการของกองเรือที่สี่โดยตรง ความเร็วและอำนาจของพวกเขาทำให้ผู้นำระดับสูงของกองทัพและรัฐสภาตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งที่แสดงโดยกองเรือนิเวศทำให้ผู้นำของรัฐบาลกลางทั้งหมดตกใจแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าสำนักถังควรจะควบคุมกองเรือที่มีความแข็งแกร่งพอสมควร แต่ในมุมมองของพวกเขาสหพันธรัฐมีทรัพยากรของดาวทรัพยากรที่สำคัญ และมีผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมาย และมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาเป็นเวลาหลายพันปีและสำนักถังกับโรงเรียนซือไหลเคอร์มักจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักแม้ว่าจะมีไฮไลท์ทางเทคโนโลยีเป็นครั้งคราวแต่ก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับยักษ์ใหญ่ของสหพันธรัฐ ยิ่งกว่านั้นด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความแข็งแกร่งของแต่ละคนจึงไม่มีคุณค่ามากเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแม้ว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งมากมายในโรงเรียนซือไหลเคอร์แต่พลังที่เกิดจากเทคโนโลยีดูเหมือนจะเทียบไม่ได้กับพลังของวิญญาจารย์แต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดหวังก็คือเมื่อกองเรือของโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาจริงๆแล้วพวกเขาจะทรงพลังมากทรงพลังเกินจินตนาการของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเรือรบระบบเชิงนิเวศความสามารถในการส่งผ่านเชิงพื้นที่ของเรือรบระบบเชิงนิเวศหรือการโจมตีด้วยปืนหลักที่น่าสะพรึงกลัวทำให้กองทัพประหลาดใจจริงๆความแข็งแกร่งที่แสดงให้เห็นโดยกองทัพระบบนิเวศมีความสำคัญต่อการสร้างยุคสมัยแม้ว่ากองเรือของสหพันธรัฐจะมีขนาดใหญ่กว่ากองเรือของโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังมากแต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถของเรือรบโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังก็เหนือกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ